ทำไมทำธุรกรรม ทางการเงินในโลกของ Cryptocurrency หรือ ตัวที่เราเรียกว่า DeFi แล้ว ดูมีอนาคต คนเริ่มเข้ามาสถาบันใหญ่ๆเริ่มเข้ามาในการทำธุรกรรมทางการเงินแบบ DeFi กันมากขึ้น วันนี้ผมมีคำตอบ ครับ แต่ก่อนอื่นที่จะฟังนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคนที่คุณ รักด้วยนะครับ เพราะว่าผมนะครับจะพยายามนำเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Cryptocurrency นะครับ หรือเรื่องต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเงินมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะครับ ในมุมมองของ เพื่อนคุยกับเพื่อน พี่คุยกับน้องนะครับ เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังนะครับ ในภาษาการเงินที่ง่ายๆนะครับ เพราะว่าการเงินเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะครับ และเราก็ต้องสนใจใส่ใจเป็นอันดับต้นๆของชีวิตเลยครับอ่ะโอเคนะครับ ทำไมถึงการทำธุรกรรมในเรื่องของ Crypto DeFi บล็อกเชนศัพท์ประมาณนี้นะนะครับ ถ้าเกิดใครอาจจะยังไม่เคยได้ยินอาจจะงงๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาจะมีศัพท์ประมาณวนๆอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าทำบล็อกเชนหรือเปล่าทำ Crypto หรือเปล่าทำ Bitcoin หรือเปล่านะครับ มันจะมีธุรกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DeFi นะครับ หรือ DecentralizeFinance ก็คือการทำธุรกรรมที่ เข้าไปทำธุรกรรมในลักษณะของ Cryptocurrency Blockchain ซึ่ง ไม่มีตัวกลาง คือไร้ตัวกลาง ปกติคำว่าไร้ตัวกลางนะครับ เป็นอย่างไร ปกติเราทำธุรกรรมทางการเงินในปัจจุบันนี้เราจะมีตัวกลางในการช่วย อำนวยความสะดวกให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ไม่ว่าจะเป็น Finance นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถาบันการเงินต่างๆ เช่นเราต้องการจะได้ดอกเบี้ยจากเงินที่เราเก็บไว้ เราก็เอาเงินไปฝากธนาคาร ธนาคารก็ให้ดอกเบี้ยเราตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ ฝากประจำฝากออมทรัพย์นะครับ สิ่งที่ธนาคารทำต่อไปคือ ถ้ามีคนอีกคนนึงเดินเข้ามาบอกว่า ต้องการจะขยายธุรกิจ ต้องการจะซื้อรถ ต้องการจะซื้อบ้าน สิ่งที่ธนาคารทำก็คือก็นำเงินส่วนนั้นนะครับ ไปทำการให้กู้ยืมนะครับ โดยก็คิดอัตราดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง เขาก็เลยธนาคารก็เลยนำอัตราดอกเบี้ยนั้นแหละครับ มาให้กับคนที่เอาเงินไปฝากเงิน อันนี้คือเรียกว่ากรณีที่มีตัวกลาง ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของรูปแบบ ปัจจุบันหรือรูปแบบเก่าที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงอยู่หลายประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ระบบทางด้านของธนาคารของสถาบันเงินโดนแฮ็กหรืออาจจะเรื่องเกี่ยวกับ people หรือคนที่อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ เช่น รับเงินจากลูกค้ามาแล้วอาจจะนับผิดการคีย์ยอดลงไปก็เลยผิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นอกจากเรื่องของความผิดพลาดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนในการบริหารเงินที่เราเอาไปให้ตัวกลางเขา เช่น การจ้างพนักงาน การลงทุนระบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที นะครับ ที่จะต้องเก็บเงินคุณให้ปลอดภัย ไม่ให้โดนขโมย ไม่ให้ถูกเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ซึ่งจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะลด เงินในส่วนที่เป็นต้นทุนตัวกลางตรงนี้ออกไปได้เนี่ยมันน่าจะดีนะครับ ซึ่งก็เลยเป็นแนวคิดในการสร้างตัวตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Smart Contract นะครับ หรือสัญญาอัจฉริยะนั่นเอง จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตามที่ชื่อเขาบอกหรอกครับ มันไม่ได้มีอัจฉริยะอะไร เพียงแต่ว่า มันใช้วิธีการเขียน coding หรือโปรแกรมให้กับ ระบบคอมพิวเตอร์เข้าไป แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเข้ามาแบบนี้ให้ทำแบบนี้ เข้ามาแบบนี้ให้ทำแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอาเงินมาฝาก เราบอกว่าเราจะให้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเงินจำนวนเท่านี้ Smart Contract ก็จะทำหน้าที่ในการคิดให้ แล้วก็คำนวณดอกเบี้ยให้คุณ ถึงเวลาปุ๊บเขาก็จ่ายดอกเบี้ยกลับมาให้คุณ อีกฝั่งนึงถ้าต้องการจะปล่อยกู้นะครับ หรือ lending นะครับ ก็ มาดูเลยว่าโอเค สิ่งที่คุณจะต้องมีคืออะไร ต้องมีเงินค้ำประกันนะครับ ต้องทำการค้ำประกันตัวเองคือ อี เค วาย ซี เรียบร้อยนะครับ ระบุตัวตนได้ แล้วก็มากู้ไปด้วยอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ เวลาที่คุณมาคืน ถึงเวลา คุณได้รับเงินไปถึงเวลาคุณก็ เอาเงินมาคืน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการปล่อยกู้เขาก็จะมีเงินที่จะต้องค้ำประกันไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าคุณนั้นมี เครดิตนะครับ มี กำลังที่จะส่งคืนเขาได้นั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของ Smart Contract ที่ไม่มีตัวกลางคือไม่มีคนเลย เอามาฝากคิดปุ๊บปุ๊บเอาดอกเบี้ยไป มากู้คือปุ๊บ เอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยคืนนะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับ เขาจะจับไปอยู่ในโลกของ DeFi หรือ Cryptocurrency ทำให้ทำให้เราจะไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ทำไมเวลาเราเห็น ไม่ว่าจะเป็น Exchange ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มที่เป็น DeFi Decentralize Application เองนะครับ ที่อยู่ในโลกของ Cryptocurrency เนี่ย เวลาที่เราเอาเงินไปฝากหรือในภาษานั้นเขาเรียกว่าเป็นการ stake หรือเป็น liquidity provider นะครับ ก็คือผู้ที่นำเงินไปไปเกิดสภาพสภาพคล่องเนี่ย ถึงได้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะครับ นะครับ ในทางการเงินในโลกของ DeFi เรียกว่าเป็น เอ พี อาร์ เอ พี วาย นะครับ ก็คือได้ดอกเบี้ยบางทีเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเกิดเวอร์วังอลังการก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ซึ่งก็ ดอกเบี้ยที่เขามาจ่ายก็คือจากตรงนี้นั่นแหละ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่คุณทำ อ่า smart contract ใส่เข้าไปเนี่ย แล้วมีคนไปทำธุรกรรมโดยไร้ตัวกลางกัน มันจะมีการหักค่าธรรมเนียมนิดนึงนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะ หักค่าธรรมเนียมแล้วก็มาให้กับผู้ที่เอาเงินมาฝากไว้นะครับ หรือเอาเงินมาทำการ staking ไว้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบนั่นเอง ก็คือเป็นเป็นอารมณ์เป็นรางวัลเป็นดอกเบี้ย เพียงแต่ว่าเขาไม่มีต้นทุนอะไรเยอะ มันเลยทำให้ดอกเบี้ย หรือค่าทำธุรกรรมนั้น มันก็เลยตกไปอยู่กับคน ที่จำนวนน้อยลงนะครับ ก็คือคุณที่เอาเงินไปฝากหรือกับผู้ที่เขียนโปรแกรม Smart Contract ขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็เลยที่สำคัญเร็วด้วยนะครับ รวดเร็วฉับไวนะครับ ไม่ต้องตรวจเอกสารอะไรเยอะ ไม่ต้องผ่านขั้นตอนการพิจารณาเซ็นอนุมัติอะไรเยอะ ก็สามารถที่จะ ฝากเงินหรือกู้เงินแล้วได้ดอกเบี้ย แล้วก็เอาเงินไปใช้ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ Smart Contract เอาง่ายๆก็คือ เขียนกฎมาสักข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวกลางในการตัดสินแทนมนุษย์ที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เกิดความรวดเร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด Smart Contract อันนั้น หรือสัญญาณนั้นมีช่องว่างหรือรอยรั่วที่เกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ที่เข้าไปทำการเอาเงิน ของเจ้าของแพลตฟอร์ม หรือของคุณออกมาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพิจารณาดีๆ ที่จะเลือกในการไปฝากเงินหรือเอาไป Staking กับ provider รายใดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับ หรือ exchange รายใด แต่ที่สำคัญนะครับ การลงทุนทั้งอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ก็ท่านก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเอง เพราะว่า ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนให้คุณ ไม่ได้ให้คุณต้องเอาเงินไปฝากในโลกของ DeFi นะครับ เพียงแต่ว่ามาเล่าให้ความรู้เก็บความรู้ว่าคำว่า Smart Contract คืออะไรทำไมพูดกันเยอะจังเลยโลกของ DeFi นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมนิษณาต กลิ่นทองคำสวัสดีครับ